พอไหม ไม่พอนะจากไหนเป็นหลักครับ นี่ไง อุปกรณ์ได้แต่อุปกรณ์ถ้าเปิดแอร์เปิดได้แต่ไม่ไม่เย็น มีผลต่อเครื่องใช้
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบน้อยไป คำตอบคือเก้าสิบเลยนะครับเห็นไหมแสงสว่างเขาให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเหลือแค่นี้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคไหมครับ
ที่สายส่งไปไม่ถึงนะครับ ไฟเท่าไหร่เราต้องคำนวณนะครับเอาเข้าจริงๆหลักสูตรที่ศูนย์บริการวิชาการที่หกของเราก็มีนะครับหลักสูตรสามวัน เพื่อจะแปลงไฟ จากไฟ ดี ซี นะครับไฟกระแสตรงให้เป็นไฟกระแสสลับก่อนค่อยจะเอาไปใช้งานได้นะครับหลักการของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ใหญ่ฐานใหญ่ใหญ่
หลายตัว ประมาณ เยอะครับตามโรงพยาบาลตามโรงแรม อ่ามันไม่แห้งอะครับเขาก็เลยมีแนวคิดว่าเขาเรียกว่าเป็นระบบไฮบริด อ่าไอ้น้ำตัวนี้มันเป็นระบบ steam นะครับคล้ายๆ steam นะครับเราก็เอาไอร้อนเนี่ยครับผ่านไอร้อนเนี่ยก็ดูดไอร้อนนี่มา มาอบอีกทีหนึ่ง โอเค
ออกอาวุธของแวะเลยใช่ไหมทำไม่ไหวก็ออกได้เนาะ
ลดแล้วหนึ่งกิโล
เดี๋ยวเขาสิ
ข้างใน
มาเบิ้งถุงยางเขามาเบิ้ง
อุ้ยร้อนดีจัง
เติมอันนี้ครับ เพราะ ควันไฟมันเป็นไอ
อันนี้คือเตาอันนี้คือตัวเตา
เนี่ยเชื้อเพลิงที่สามารถใช้
ตัวนี้โดนได้นี่ประหยัดแห้ง ไม่ต้องย่านหมอดำเพราะว่าเป็นมือ
ดำอีหลีค่ะ
น้ำพลังงานแสงอาทิตย์ตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดต่างๆนะคะเป็นฐานการเรียนรู้ที่สามจบด้วยฐานการเรียนรู้ที่สี่เป็นเตาชีวมวลใช้ขอเรียนเชิญค่ะ
ก็เรียนท่านนายกนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมศึกษาดูงานทุกท่านนะครับวันนี้ทางศูนย์บริการชั้นที่หกนะครับ ถ้าพลังงานลมล่ะ ในเขตของสุรินทร์เราเหมาะไหมฮะ ไม่เหมาะใช่ไหมฮะเออใช้งาน ต้องไปทำไงฮะ เนี่ยครับ การลำดับส่วนครับ ลำดับแรกเลยจุดเดือดที่ประมาณสักสามสิบองศาเขาจะได้เลย ถังอะไรนะฮะ เออที่เราใช้งานเลยครับ แอล พี จี นี่ฮะประมาณสาม เบนซินนะฮะ อ่าน้ำมันก๊าซได้ใช้งานไหม แต่ก่อนได้ใช้ไหมฮะแต่ก่อนมีจุดตะเกียงจุดอะไรใช่ไหมครับแต่เอาไปย้อมแผลด้วยแต่ก่อนมันใช้แค่เลือดเลยแต่ตอนนี้ก็ใช้เป็นยางมะตอยไปย้อมแผล ใช่ไหมฮะเออนี่เชื่อมต่อเข้าไปที่สายส่งของการไฟฟ้าเห็นไหมฮะ นี่ก็เป็นพลังงานสะอาด